นี่ขนมนี่นะคะ เป็นขนมไส้สับปะรดนี่ นี่ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อืม อืม ก็ไส้สับปะรด อืม อร่อย อร่อย <laughs> มีความสุขอะทุกคนแบบว่า <laughs> เดี๋ยวนะ เราอะอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับของกินนานมากแล้ว เพราะว่าเราอะชอบกินมากทุกคน ตอนนี้ได้เริ่มทำแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปอื่นๆต่อๆมาก็คือแบบเพลินอะ โอ้ได้กินของกินอร่อยๆ แล้วก็ได้มารีวิวแบบเพลินมากทุกคน อืม อร่อย